สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ Tawan Sunshine สำหรับวันนี้นะครับ ทุกคนอยู่ที่บ้านนะครับ บรรยากาศดีๆ หลังฝนตกแบบนี้นะครับ ผมนึกถึงเมนูเมนูหนึ่งครับ ที่ผมชอบมากๆเลย แล้วก็อยากจะมาทำแล้วก็กินไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกันนะครับ เมนูที่ว่านี้นั่นก็คือ ข้าวหมูเปปเปอร์นะครับผมแล้ววัตถุดิบต่างๆนะครับ ผมเตรียมเอาไว้แล้วครับนี่ครับของเต็มเลยเรามาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบเตรียมของทุกอย่างครบแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเลยทุกคน นี่กระเทียมนะครับ ก็ผมใช้ประมาณสัก4 กลีบนะ อันนี้แล้วแต่คนจะชอบนะครับ ผมก็ตำใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาปรุงซอสก่อนนะครับ ต้องบอกว่าซอสเนี่ย แล้วแต่คนจะชอบ แล้วแต่คนถนัดนะครับ อันนี้เป็นสูตรของผมเองนะ นี่ซอสแรกครับ เป็นซอสโชยุนะครับ ประมาณสักช้อนหนึ่งครับ อันนี้เป็นซอสพอนสึนะครับ สักประมาณช้อนหนึ่ง อันนี้เป็นซอสญี่ปุ่นครับเข้มข้น อันนี้ผมชอบส่วนตัวนะ เลยมาใช้นะครับ ใช้สักประมาณ2 ช้อนครับ แล้วก็เป็นซอสเทริยากินะครับ สักประมาณ2เหมือนกัน
เดี๋ยวหกนะช่วย
ต่อไปครับ ซอสสุดท้ายต้องบอกเป็นซอสพระเอกมากครับ ซอสสามเกลอนะครับสามเกลอนะ สัก2ครับนี่แรงวัน แล้วก็ใส่พริกไทยสุดท้ายนะครับ พอได้ซอสนะครับ คนนิดนึงให้เข้ากันนะ อยู่ที่บ้านนะครับทำได้ง่ายเลยนะครับ ผมทำได้ทุกคนก็ทำได้อะต่อไปนะครับ เราจะใส่ข้าวนะทุกคน อันนี้ผมเตรียมมาพอดีนะครับ ที่ผมจะกินคนเดียวนะ ใส่ไปเลย ใส่ตรงกลางนะครับ นี่เพื่อความสวยงาม โอเคนะครับ จากนั้นเป็นหมูครับ อันนี้เราล้างมือสะอาดแล้วนะ
โชว์หน่อยค่ะ
โอ้เลย อันนี้จะเป็นหมูส่วนที่เรียกว่าสันคอนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากใช้เป็นเนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อปลาอะไรก็แล้วแต่ หรือจะใช้เป็นเนื้อหมูส่วนไหนนะครับ ก็ใช้ได้ตามใจเลยครับ ตามชอบตามชอบนะ
อันนี้
โอเคนะครับ เราใส่หมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะใส่นี่เลยฮะ เป็น ข้าวโพดกับต้นหอมครับ ใส่ไว้ข้างบนเลย สีสันน่ากินมากนะทุกคน นี่นะครับ นี่คือหน้าตาที่ผมจัดไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนนะ น่ากินนะ นี่ยังไม่ได้สุกนะทุกคนให้ดูไว้ก่อนนะ ต่อไปเราจะใส่เนยนะทุกคนอันนี้เป็นเนยกระเทียมนะครับที่จะทำให้ข้าวผัดของเราเนี่ยหอมครับ ใส่ประมาณนี้นะ และสุดท้ายครับนี่เป็นซอสที่เราปรุงเนี่ยตอนแรก เทราดไปเลยนะ เอาละครับทุกคนเรามาดูใกล้ๆนะครับตอนนี้ กระทะไฟฟ้าของเราก็เริ่มจะร้อนขึ้นมาบ้างแล้ว ก็ผมพยายามจะสังเกตนะครับว่าหมูชิ้นไหนที่มันสุกก็จะได้พลิกไปทีละส่วน เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าตอนแรกๆเนี่ยที่ผมปรุงซอสหรือว่าแม้กระทั่งใส่ข้าวใส่หมูไปแล้วเนี่ยจะไม่มีการใส่น้ำมันเลยนะครับเพราะว่าเรามีเนยอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ระหว่างที่ผัดไปเนี่ย จะมี ไขมันหรือว่าน้ำมันจากเนื้อหมูของเราครับ ออกมาด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่น้ำมันเลยฮะ โอ้ ไอร้อนลอยขึ้นมาหอมมากๆครับ หอมกลิ่นเนยกระเทียมหอมกลิ่นซอสปรุงรสที่ผมปรุงไว้แล้ว เอาละครับพอหมูสุกได้ที่นะครับเราจะทำการคลุกข้าวไปเลย ต้องบอกว่าซอส คลุกกับข้าวแล้วกับหมูแล้วเนี่ยต้องบอกว่า หอมมากทุกคน หอมจนต้องกลืนน้ำลายอ่ะ เอาละครับทุกคนหลังจากที่ผมผัดข้าวแล้วก็หมูมาได้สักระยะหนึ่งนะครับผมก็ทำการเกลี่ยให้มันทั่วๆกันเพราะว่าอยากให้ข้าวด้านล่างเนี่ยมีความเกรียมแล้วก็คือเป็นคนชอบกินข้าวเกรียมๆนะแล้วก็เนี่ยผมจะขุด ทำหลุมให้ตรงกลางนิดนึงครับเพราะจะทำการตอกไข่นั่นเอง ว้าว เบอร์2ไข่ไก่สดๆนะครับ พอต่อไข่เสร็จแล้วผมก็จะโรยข้าวโพดนิดนึง โพดส่วนที่เหลือ ต้นหอมนิดนึง ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายนะทุกคน แป๊บๆได้กินแล้ว ผัดนี่หอมมากเลย ทำคนเดียวกินคนเดียวอร่อยด้วย
โรยชีส
อร่อยคนเดียวเลยเดี๋ยวโรยชีสนิดนึงครับระหว่างที่รอให้ไข่
เดี๋ยวโรยไปบนผัก โรยไปบนข้าว
เราจะโรยตรงรอบๆนะครับรอบๆที่เป็นข้าว เราจะไม่โรยตรงไข่ ว้าว น่ากินไหมครับทุกคน หลังจากนี้นะครับเราก็รอให้ไข่สุก ข้าวหมูเปปเปอร์เสร็จแล้วนะครับหน้าตาน่าทานมากครับ ดูสิฮะเดี๋ยวผมใช้ช้อนกับนี่แหละตัวผัดเนี่ยกินสดๆในคากระทะนี้เลย ดูดิ โอ้ หอมมากนะครับหอมกลิ่นซอสกลิ่นเนยกระเทียม โอ้ ไข่ทุกคน ร้อนอ่ะ คือผัดครั้งนี้ผมผัดจนพยายามให้มันเกรียมนะครับไม่ ได้ชุ่มซอสเท่าไหร่ ก็หอมอร่อย ไอร้อนเลยครับ หอม โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมก็ สุดแสนจะ happy กับเมนูข้าวผัดหมูเปปเปอร์ครับต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายๆกินคนเดียวอร่อยคนเดียวฟินคนเดียวครับ สำหรับใครที่มีเมนูง่ายๆหรือว่าสามารถทำได้อยู่ที่บ้านคนเดียวแบบนี้ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่าเป็นเมนูอะไร เผื่อผมเนี่ยจะได้มาทำบ้างนะครับแล้วใครที่อยากทำนะครับก็ทำได้ง่ายนะครับตามสูตรฉบับของผมนะ สำหรับวันนี้นะครับ Tawan Sunshine ขอตัวไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะครับโอเคไปแล้วนะครับสวัสดีครับ ไป